สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้เรามา ต่อกันในเรื่องของการหาน้ำหนักลูกตุ้มนะครับ ในงานเสาเข็มตอกนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของน้ำหนักลูกตุ้มสูงสุดนะครับด้วยวิธีของมิลลิแกนนะฮะทีนี้เราจะใช้ วิธีการหาน้ำหนักลูกตุ้มน้อยที่สุดบ้างนะครับอันนี้นะฮะโดยใช้วิธีของ Humes นะฮะ นะครับ นะครับลองมาดูตารางของ Humes กันนิดนึงฮะ Humes ก็ไม่มีสมการอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับ เขาบอกว่าน้ำหนักของลูกตุ้มน้อยที่สุดนะฮะลองดูที่ตารางฝั่งนี้นะครับ นะครับอ่าตรงนี้นะครับ น้ำหนักของลูกตุ้มน้อยที่สุดนะครับหรือ W min นะครับ W min M I N นะฮะ อ่าหน่วยก็เป็นตันนะครับ อ่านะครับน้ำหนักของลูกตุ้มที่จะใช้น้อยที่สุดนะครับเท่ากับ P เนี่ยฮะ P ตรงนี้นะครับ เมื่อเมื่อความยาวเสาเข็มมาดูตารางฝั่งนี้นะฮะความยาวเสาเข็มเป็นเมตรนะครับน้อยกว่าสิบห้า เราก็จะเลือกใช้น้ำหนักลูกตุ้มน้อยที่สุดเท่ากับ P อ้าวแล้ว P คืออะไร P คืออะไร ตัว P เนี่ยคืออะไรนะครับ P ก็คือนะครับน้ำหนักของเสาเข็มนั่นเอง ของ นะครับเสาเข็มนะครับ แล้วคำนวณยังไงน้ำหนักของเสาเข็มนะครับ คำนวณยังไงขั้นตอนแรกเนี่ยนักศึกษาก็ต้องทราบก่อนว่าจะใช้เสาเข็มขนาดเท่าไหร่นะครับผมสมมุติว่า เสาเข็ม ไอ ยี่สิบหก นะครับเราจะเลือกใช้เสาเข็ม ไอ ยี่สิบหก ตอกความยาวล่ะสอง ความยาวเสาเข็มล่ะ เท่าไหร่ล่ะ อันนี้ผมสมมุติว่า สิบสองเมตรละกัน ครับเราจะตอกเสาเข็ม ไอ ยี่สิบหก ยาว สิบสอง เมตรแล้วจะใช้ลูกตุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเข้ากรณีนี้ฮะเท่ากับ P น้ำหนักลูกตุ้มนะครับน้ำหนักลูกตุ้ม นะครับน้ำหนักลูกตุ้มดูช่องนี้นะครับเราก็จะเลือกใช้น้ำหนักลูกตุ้มเท่ากับ P แต่ P มันคือน้ำหนักของเสาเข็มอ่าดังนั้นเราจะได้น้ำหนักของลูกตุ้มน้อยที่สุดเราต้องคำนวณหาน้ำหนักของเสาเข็มก่อนนะครับอ่า ไอ ยี่สิบหก นะครับ ไอ ยี่สิบหก เนี่ยจะมี area เท่ากับ A เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตารางเซนติเมตรนะครับอันนี้ดูจากตาราง ของเสาเข็มนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณข้อสามนะฮะเราก็จะคำนวณน้ำหนักของเสาเข็มก็ได้จากอะไรครับ หน่วยน้ำหนักของคอนกรีตนะครับหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตนะครับคูณด้วยนะครับ area ของเสาเข็ม นะครับของเสาเข็มของพาย นะครับ แล้วก็ทำยังไงต่อ คูณต่อด้วย ความยาวนะครับผมให้ว่าเป็น h ละกันความยาวของเสาเข็มนะครับแทนค่าเลยครับ อ่า p อ่า p ก่อน งั้น p ก็เท่ากับอะไรครับหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองจุดสี่ ฮะตันนะฮะ สองจุดสี่ ตันต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคูณนะครับ คูณเอ่อ area นะครับ area ของเสาเข็มก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ แปลงเป็น ตารางเมตรก่อนนะครับก็คือคูณด้วย สิบกำลังลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็คูณด้วย h ความสูงหรือความยาวเสาเข็มครับ สิบสอง เมตรนะครับ กดเครื่องคิดเลขครับ สองจุดสี่ นะครับคูณด้วย สี่ร้อยแปดสิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบหกนะครับ แล้วก็ คูณด้วย สิบสอง นะครับ คูณด้วย สิบสอง อ่าขอโทษลบสี่ฮะ เซนติมันลบสองอ่าโทษโทษโทษอันนี้ผิดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแก้หน่อย เซนติลบสองนะครับมิลลิถึงจะลบสามนะครับก็เลยเป็นอ่าเอาใหม่ฮะผมเขียนเลยใหม่นะฮะก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับคูณด้วย สี่ร้อยแปดสิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับแล้วก็คูณด้วย สิบสอง นะครับอ่ากดเครื่องคิดเลขครับ กดเครื่องคิดเลข เท่ากับ สองจุดสี่ คูณด้วย สี่ แปด สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ แล้วก็คูณด้วย สิบสองอ่าเพราะฉะนั้นก็จะใช้ตุ้มเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดแปด นะครับหน่วยก็เป็นตันนะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเสาเข็มยาวนะครับเสาเข็มในข้อสองนะฮะกำหนดว่ายาว สิบสอง เมตรนะครับถ้าถ้าใช้ทฤษฎี ของ Humes นะครับเสาเข็มน้อยกว่า สิบห้า เมตรนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักของลูกตุ้มน้อยที่สุดก็จะมีค่าเท่ากับ P เพราะฉะนั้น P เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดแปด ก็จะเท่ากับน้ำหนักของลูกตุ้มน้อยที่สุดนะครับ นะฮะ อ่าเราก็จะได้แล้วแต่นะครับเวลาเราจะไปใช้ในงานสนามเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักลูกตุ้ม หนึ่งจุดสามสามแปด ตันเนี่ยไม่ได้นะครับ อ่าลองดูตรงนี้ครับ คลาวหมุนตรงนี้ฮะ อ้างอิงจาก มาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทนะครับมทชที่ หนึ่งศูนย์หก สองห้าสี่ห้า กำหนดให้อะไรครับน้ำหนักของลูกตุ้มตอกเนี่ย นะครับ ต้องไม่น้อยกว่า สาม ตันฮะ สาม ตันครับผม เวลาเราไปใช้นะฮะไม่น้อยกว่า สาม ตันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณแล้วได้ หนึ่งจุดสามสามแปด เราก็จะเลือกใช้น้ำหนักตุ้มที่ สาม ตันนะครับ เป็นตัวน้อย นะครับ แต่มาตรฐานของมทชนะครับ เราก็ใช้วิธีการคำนวณด้วยสมการนี้เลยครับ น้ำหนักของลูกตุ้มที่จะใช้นะครับ จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด คูณด้วย P ก็คือน้ำหนักของเสาเข็มได้เลย นะครับ อ่า นะฮะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดสามแปดแปด ถ้าใช้ สมการของมทชนะครับ อันนี้ผมเขียนก่อน ถ้าใช้มทชนะฮะ หนึ่งศูนย์หกขีดสองห้า สี่ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของลูกตุ้มที่จะใช้ก็คือ คูณด้วยจุดเจ็ดเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยก็คือ ศูนย์จุด เก้าเจ็ดสอง ตัน นะครับ ซึ่งก็ใช้ไม่ได้ฮะ ก็ต้องใช้ สาม ตันเหมือนกัน ตามข้อกำหนดของกรมทางหลวงชนบท นะครับ เรียบร้อยละ คำนวณได้ละนะครับ ถ้ากรณีที่เสาเข็มยาวกว่า สิบห้า เมตรล่ะ นะฮะ ถ้าเสาเข็มยาวกว่า สิบห้า เมตรนะครับ ก็ดูตารางช่องนี้ครับ ใช้ Humes นะฮะ Humes บอกว่าถ้าเสาเข็มอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสิบแปด เมตรนะครับ น้ำหนักของลูกตุ้มที่ใช้ก็ใช้ สามส่วนสี่ คูณ P เข้าไป ถ้าน้ำหนักความยาวเสาเข็มนะครับ มากกว่า สิบแปด เมตร คุณก็ใช้ สองส่วนสาม คูณ P เข้าไป นะครับ โอเคนะครับ งั้นโดยสรุปฮะ สมการของ Humes นะครับ สรุปนะครับ นะครับ ถ้าใช้ Humes นะครับ ในการหาน้ำหนักของลูกตุ้มเนี่ย นะครับ ก็จะเป็น น้ำหนัก มินิมัมนะครับ น้ำหนักต่ำสุดที่จะเลือกใช้นะครับ ต่างกับมิลลิแกนนะ มิลลิแกนใช้เป็นน้ำหนักสูงสุดนะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้ Humes เนี่ย ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ หาน้ำหนักเสาเข็มก่อน นะครับ หาน้ำหนักเสาเข็มก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สอง อ่า น้ำหนักเสาเข็มก็คือ P นะครับ P ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ พิจารณาที่ความยาวนะครับ พิจารณา ความยาวเสาเข็ม เสาเข็มนะครับ เมื่อได้พิจารณาความยาวเสาเข็มแล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับ นักศึกษาก็ไปดู ตาราง นะครับ ดูตาราง ดูตารางนะครับ ของ Humes อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตารางของ Humes ก็คือตรงนี้ฮะ นะครับ ขยายหน่อย เนี่ยฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับตารางของ Humes นะ น้อยกว่า สิบห้า เมตรสำหรับความยาวนะครับใช้ P อยู่ระหว่าง สิบห้า ถึง สิบแปด เมตรใช้สามส่วนสี่คูณด้วย P ถ้ามากกว่า สิบแปด เมตรใช้สองส่วนสามคูณด้วย P นะครับอ่าก็สมการของ Humes ก็ ก็มีแค่นี้นะครับไม่ยากไม่ยากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบ การหาน้ำหนักของลูกตุ้มนะครับน้ำหนักของลูกตุ้ม ด้วยวิธีของ Humes ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็นักศึกษาก็กลับไปทบทวน ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวค่อยมา พูดคุยกันในคลาสก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ